สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มา เขาป่าค่ะพี่น้องวันนี้เขาป่า มากินเลี้ยงนะคะ มีพระอาจารย์มาเลี้ยงกล้วยนะคะ ก็ญาติโยมนะคะ มาเลี้ยงกล้วยน้องๆช้างนะคะ กล้วยหนึ่งรถนะคะ
จากกัน
แม่ยังเราพี่ตีไปตาแสบแท้
กินอย่างเดียวแต่ กลับไปพุ่นไปนอนเลยมันบ่อนอาบน้ำนอนเลย อุ้มบุญมากินน้ำเขาทำไมเนี่ยมากินน้ำพี่นี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมา หันหน้ามานี่เอา
หาแนวกิน อีหยังพ่อกินได้ก็กินอย่างเดียวอุ้มว่า ตอนนี้หิว
ไปปะสเตย์ไปที่บ่ มานี่มา
ค่ะญาติโยมก็มากันเยอะนะคะ มาหลายค่ะพี่น้อง
มาเลยมา มาเลย
หืม
โอ้ยไปยังสัตว์
หืมหืมเป็นหยังเป็นหยัง บ่อยาก พี่ปีกินอย่างเดียวอ่ะพี่ปี อุ้มถ้าอิ่มแน่ก็บ่กินแล้ว
มาเลยมามา
จัดในโรงช้างไม่ได้เลยนะคะ บริเวณนั้นไม่ได้เลย ตอนนี้เวลาหนูไปทำกับข้าวอยู่หนูต้องได้ย่องไปนะคะล้างถ้วยล้างอะไรต้อง ส่งเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าผู้ชายอาการแบบ ต้องหาสถานที่ ใหม่แล้วนะคะอาจจะเป็น
กล้วยน้ำกล้วย กล้วยน้ำบุญ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวครับจะท่านไปป้อนกล้วยตัวนู้นก่อนครับผมแป๊บนึงครับผม ไปที่ร่อนไหน
นะคะวันนี้บอกว่าคุณดาวไม่ได้ค่ะว่า ไปเต็มนะคะการตลาดอยู่วันที่30 มาค่ะตาม ไลฟ์ค่ะไลฟ์ค่ะแม่
ขอบคุณค่ะด้วยจ้าด้วยด้วย ขอบคุณค่ะ
อิ่มกันทุกเชือกเลยนะคะ อิ่มทุกเชือก
พี่อยาก เอาไงยังไงครับ เหนียว
แม่นฝนสิมาติ เริ่มมืดอีกแล้ว ฝนสิตกอีกแล้วมัน มืดเข้ามืดเข้า
ครับแสดงได้เบิดเลยครับ เก็บทองได้เบิด แสดงเลยเดี๋ยวใจรางวัล
แสดงเนี่ย
เอาเต้นให้เพิ่นเบิ่งแม่
ไอ้น้อง เต้นให้ดูหน่อยแล้วจะให้รางวัล เพลงเศร้าใส่
มาแสดง
ใครร้องเพลงได้ป่ะ
เออเฮ้ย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 เต้นขอกินพี่พี
เต้นพอได้กิน
เต้นพอได้กินเออเต้นพอได้กินเต้นพอได้กินเออ
พอได้กิน
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ
อ่ะดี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 ลูกดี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 
ยำเท้าด้วย ยำเท้ายำเท้ายำเท้า ยำเท้า
คุณ
ยำเท้ายำเท้าให้ดีดีดี
เฮ็ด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 
เต้นพอได้กินเนาะพี่ปี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหา เอาเจ้าของเต้นด้วยครับเจ้าของเต้นด้วย
อยู่นี่ไงคะ
เต้นดีๆหน่อยครับเต้นดีเต้นดี
เอา ลูก
อ่ะเก็บติ๊บเก็บติ๊บเก็บติ๊บ
ใจสวยก่อนลูกใจสวย
ใจสวยใจสวยเห็นไหม
โอ้แกล้งหูฟังเอา
ขอบคุณคร
เสียงมีแกล้งัหูฟังเอา
บ
ให้รางวัลเก็บติ๊บเก็บติ๊บอุ้ม
อุ้มบอกกินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อน
พี่มากินน้ำยาของมัน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเร็ว บ่ให้
เสียงจะได้หย่ำอยู่ ยังแสบอยู่
กลับไปเป็นลมแด
ด้วยเสียงด้วย เสียงด้วยเสียงด้วย เสียงไว้เสียงเกี่ยว
ไม่ยืนกลางนี่ก็ได้ตัวค่ะ
นี่ถ่ายตรงนี้สิถึงจะถูก นี่ถ่ายตรงนี้ถึงจะถูกนะ
กลางเลยล่ะ ยืนเลยค่ะยืนเลย
ไม่ต้องไป เดี๋ยวนะ กลัวว่ากลืนกัน จะแน่ไหมครับจะแน่ครับแน่ตะกล้อง บ่ต้องหายบ่ต้องย่านครับกล้องยังมันจะได้ถ่ายครับถ่าย
หนึ่งสองสาม
อย่าคิดว่าพี่น้องกัน
พี่ปีสิเปิดกระโปรง พี่ปีสิเปิดกระโปรง
เดี๋ยวไปเปิดกระโปรงเพิ่นไม่หลัก
สิโชว์แล้วพี่ปีว่าพี่ปีสิโชว์แล้ว
เดี๋ยวเขาเอาไม้เอาไม้ ลูกมองให้ด้วย มันสู้ได้ไหม
สูงสูงสูงปีสูง สูงสูงอ่ะทุกคนด้วย
จุงงจุงง
สูงสูงสูงกัน
สูงสูง สูง
สูงสูงสูง
สูง
พ่นเอากล้วยเขาไล่ขาง พ่นเอากล้วยเขาไล่ขาง
ไปมาสัน
ของกินหลาย
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามานะคะ เข้ามาเลยก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ